เมื่อฝนตกหนักน้ำฝนจะไหลลงสู่แม่น้ำ แม่น้ำจะเอ่อล้นจนลักษณะแตกต่างไปจากเดิม น้ำเป็นสาเหตุทำให้พื้นดินบริเวณฝั่งแม่น้ำพังทลายและถูกพัดพาไป กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาสิ่งต่างๆไปด้วยรวมทั้งชะล้างผิวดิน อุทกภัยสร้างความสูญเสียร้ายแรงให้กับชีวิตของเราได้ น้ำที่เอ่อล้นจากสองฝั่งแม่น้ำเข้าทำลายบ้านเรือนด้วยความเกรี้ยวกราด อำนาจของอุทกภัยนั้นมหาศาลจนสามารถพัดพาสะพานรถไฟที่ก่อสร้างอย่างแข็งแรงให้หลุดลอยไปกับกระแสน้ำได้
พี่แอลครับฝนตกหนักอย่างนี้ นอกจากทำให้น้ำท่วมเมือง ยังส่งผลเสียหายอีกมากมายเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่เราก็มีวิธีอีกหลายวิธีนะครับที่ป้องกันไม่ให้น้ำท่วมได้ อย่างเช่นคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะได้ดูต่อไปนี้ ไปดูกันเลยครับ
นี่เป็นแม่น้ำในเมือง เสริมแรงด้วยคอนกรีต ปกติจะมีน้ำเพียงเล็กน้อยไหลผ่านแม่น้ำ แต่ในช่วงที่มีฝนตกหนัก น้ำมักจะเอ่อล้นคันกั้นน้ำ นี่ก็เป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ก่อให้เกิดน้ำท่วม ปัจจุบันสนามเด็กเล่นที่มีลักษณะคล้ายกับสระว่ายน้ำถูกสร้างขึ้นติดกับแม่น้ำ สนามเด็กเล่นแห่งนี้จะใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำชั่วคราวในยามที่น้ำในแม่น้ำเอ่อล้น เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้น น้ำจะไหลผ่านช่องเหล่านี้ไปยังสนามเด็กเล่น ทำให้ช่วยป้องกันอุทกภัยได้ ในกรณีที่เป็นแม่น้ำสายใหญ่ เขื่อนจะถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ควบคุมการไหลของน้ำในแม่น้ำเช่นเดียวกัน เขื่อนโอโกอุจิตั้งอยู่ต้นแม่น้ำทามะในกรุงโตเกียวเขื่อนถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อกักเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ประโยชน์เช่นเพื่อเป็นน้ำดื่มนอกจากนี้เขื่อนยังมีบทบาทในด้านอื่นๆด้วย ฝนโปรยปรายอยู่ด้านบนของภูเขาไหลผ่านหุบเขาลงสู่เบื้องล่างไปรวมตัวกันในเขื่อนเขื่อนเป็นตัวป้องกันอุทกภัยด้วยการกักเก็บน้ำไว้ไม่ให้ไหลไปพร้อมกันหมดแล้วหากเขื่อนมีน้ำเต็มอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือประตูน้ำของเขื่อน กรณีที่น้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่อันตรายประตูน้ำจะเปิดออกเพื่อระบายน้ำเหนือเขื่อนออกไป การใช้ประตูน้ำนี้จะเป็นการควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำไม่ให้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ และนี่คือวิธีการระบายน้ำในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2531 เขื่อนจึงมีบทบาทในการป้องกันอุทกภัยด้วยเช่นกัน
แล้วมีวิธีอื่นนอกจากเขื่อนหรือเปล่าครับ
มีสิครับ อย่างการทำนาขั้นบันไดเนี่ยก็สามารถช่วยป้องกันน้ำท่วมได้ แต่จะมีวิธีอื่นๆอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอแนะนำสถานที่ที่ทำหน้าที่ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำ ในขณะที่ให้ประโยชน์จากการกักเก็บน้ำได้อีกด้วย ทุ่งนาเหล่านี้เรียกกันว่านาขั้นบันไดตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดเอียงของภูเขา ลักษณะของนาขั้นบันไดทำให้น้ำไหลจากทุ่งนาผืนหนึ่งไปยังอีกผืนหนึ่งได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าฝนตกลงมาอย่างหนักนาขั้นบันไดแต่ละขั้นจะรองรับน้ำไว้ได้เหมือนกับเขื่อนเล็กๆเขื่อนหนึ่ง มาพิสูจน์เรื่องนี้จากแบบจำลองกัน น้ำในแก้วเปรียบเสมือนกับน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก นาขั้นบันไดจะกักเก็บน้ำไว้และจะปล่อยน้ำลงสู่เบื้องล่างทีละน้อย ในทางตรงกันข้ามหากพื้นที่ลาดเอียงบนภูเขาไม่มีนาขั้นบันไดน้ำจะไหลรวดเดียวลงสู่เบื้องล่าง ในนาขั้นบันไดขณะที่ผู้คนปลูกข้าวโดยมีการควบคุมการใช้น้ำ นาขั้นบันไดจะช่วยป้องกันอุทกภัยได้ด้วย พื้นที่ราบกว้างขวางกระจัดกระจายอยู่ทั่วริมฝั่งแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่ พื้นที่ที่ถูกใช้เป็นสนามเบสบอลอยู่นี้คือท้องน้ำ โดยท้องน้ำมักจะก่อตัวขึ้นตามแม่น้ำขนาดใหญ่ แล้วทำไมต้องอาศัยพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยล่ะ ในช่วงที่มีพายุไต้ฝุ่นท้องน้ำจะเต็มไปด้วยน้ำจากอุทกภัย ถึงแม้ฝนจะตกลงมาอย่างหนักแต่น้ำในแม่น้ำจะไม่เอ่อล้นเนื่องจากมีท้องน้ำรองรับ และท้องน้ำนี่เองที่ทำให้เมืองรอดพ้นจากอุทกภัยไปได้